เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 4 หน้า 26 ถึงหน้า 29 มุสาวาทวรรคสิกขาบทที่2เรื่องพระฉัพพคี โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นพระฉัพพคีทะเลาะกับพวกภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก กล่าวเสียดแทงพวกภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก คือด่าว่าสบประมาทกระทบกำเนิดบ้าง ชื่อบ้าง วงตระกูลบ้าง การงานบ้าง ศิลปะบ้าง โรคบ้าง รูปพรรณบ้าง กิเลสบ้าง อาบัติบ้าง คำด่าที่สามบ้าง บรรดาภิกษุผู้มักน้อย สันโดษ มีความละอาย มีความรังเกียจ ผู้ใคร่ต่อสิกขา ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่าไฉนพระฉัพพคีทะเลาะกับภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก จึงได้กล่าวเสียดแทงพวกภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก คือด่าว่าสบประมาท กระทบกำเนิดบ้าง ชื่อบ้าง วงตระกูลบ้าง การงานบ้าง ศิลปะบ้าง โรคบ้าง รูปพรรณบ้าง กิเลสบ้าง อาบัติบ้าง คำด่าที่สามบ้างเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประชุมสงฆ์ทรงสอบถาม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วทรงสอบถามพระฉัพพคีว่า จริงหรือภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกเธอทะเลาะกับพวกภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก กล่าวเสียดแทงพวกภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก คือคำว่าสบประมาท กระทบกำเนิดบ้าง ชื่อบ้าง วงตระกูลบ้าง การงานบ้าง ศิลปะบ้าง โรคบ้าง รูปพรรณบ้าง กิเลสบ้าง อาบัติบ้าง คำด่าที่สามบ้าง พระฉัพพคีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้ทะเลาะกับพวกภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก กล่าวเสียดแทงพวกภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก คือด่าว่าสบประมาท กระทบกำเนิดบ้าง ชื่อบ้าง วงตระกูลบ้าง การงานบ้าง ศิลปะบ้าง โรคบ้าง รูปพรรณบ้าง กิเลสบ้าง อาบัติบ้าง คำด่าที่สามบ้าง การกระทำของพวกเธอนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของเธอนั่นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใส ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นแล้วทรงกระทำธรรมีกถารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายดังต่อไปนี้ เรื่องโคนันทิวิสาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้วพราหมณ์คนหนึ่งในเมืองตักกศิลามีโคถึกตัวหนึ่งชื่อนันทิวิสาร ครั้งนั้นโคถึกชื่อนันทิวิสารได้กล่าวคำนี้กับพราหมณ์นั้นว่า ข้าแต่ท่านพราหมณ์ท่านจงไปพนันกับเศรษฐีด้วยทรัพย์ 1,000 กษาปว่า โคถึกของข้าพเจ้าจักลากเกวียน100เล่มที่ผูกเนื่องกันไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จึงพราหมณ์นั้นได้ทำการพนันกับเศรษฐีด้วยทรัพย์ 1,000 กระสาบว่าโคถึกของข้าพเจ้าจักลากเกวียน100เล่มที่ผูกเนื่องกันไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้นแล้วพราหมณ์นั้นได้ผูกเกวียน100เล่มให้เนื่องกันเทียมโคถึกนันทิวิสารเสร็จแล้วได้กล่าวคำนี้ว่าจงฉุดไปเจ้าโคโกงจงลากไปเจ้าโคโกง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นโคถึกนันทิวิสารได้ยืนอยู่ในที่เดิมนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแหลพราหมณ์นั้นแพ้พนันเสียทรัพย์ 1,000 กษาปแล้วได้ซบเซา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต่อมาโคถึกนันทิวิสารได้ถามพราหมณ์นั้นว่า ข้าแต่ท่านพราหมณ์ เหตุไรท่านจึงซบเซา พราหมณ์กล่าวว่า ก็เพราะเจ้าทำให้เราแพ้เสียทรัพย์ 1,000 กษาปนั่นละสิเจ้าตัวดี โคนันทิวิสารตอบว่า ข้าแต่ท่านพราหมณ์ก็ท่านมาเรียกข้าพเจ้าผู้ไม่โกงด้วยถ้อยคำว่าโกงทำไมเล่าขอท่านจงไปอีกครั้งหนึ่ง จงพนันกับเศรษฐีด้วยทรัพย์ 2,000 กษาปว่า โคถึกของข้าพเจ้าจักลากเกวียน100เล่มที่ผูกเนื่องกันไปได้ แต่อย่าเรียกข้าพเจ้าผู้ไม่โกงด้วยถ้อยคำว่าโกง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทันใดนั้นแหลพราหมณ์นั้นได้พนันกับเศรษฐีด้วยทรัพย์ 2,000 กษาปว่า โคถึกของข้าพเจ้าจักลากเกวียน100เล่มที่ผูกเนื่องกันไปได้ ครั้นแล้วได้ผูกเกวียน100เล่มให้เนื่องกันเทียมโคถึกนันทิวิสารแล้วได้กล่าวคำนี้ว่าเชิญฉุดไปเถิดพ่อรูปงามเชิญลากไปเถิดพ่อรูปงาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแหลโคถึกนันทิวิสารได้ลากเกวียน100เล่มซึ่งผูกเนื่องกันไปได้แล้ว บุคคลควรกล่าวแต่ถ้อยคำเป็นที่จำเริญใจ ไม่ควรกล่าวถ้อยคำอันไม่เป็นที่จำเริญใจ ในการไหนๆเพราะเมื่อพราหมณ์กล่าวถ้อยคำเป็นที่จำเริญใจโคถึกนันทิวิสารได้ลากเกวียนหนักไปอย่างพราหมณ์นั้นให้ได้ทรัพย์และได้ดีใจเพราะพราหมณ์ได้ทรัพย์โดยการกระทำของตนนั้นแหล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้นครั้งนั้นคำด่าคำสบประมาทก็มิได้เป็นที่พอใจของเรา ไฉนในบัดนี้คำด่าคำสบประมาทจักเป็นที่พอใจเล่า การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของพวกเธอนั่นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติเป็นปาจิตตี ในพระโอมสวาทเรื่อง พระฉัพพคี จบ สิกขาบทวิภังค์ ที่ชื่อว่าโอมสวาทได้แก่คำพูดเสียดแทงให้เจ็บใจด้วยอาการ10อย่างคือ ชาติหนึ่ง ชื่อหนึ่งโคตรหนึ่งการงานหนึ่ง ศิลปะหนึ่งโรคหนึ่ง รูปพันธ์หนึ่ง กิเลสหนึ่งอาบัติหนึ่งคำด่าหนึ่ง จบ